ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับตำรานะครับโหราศาสตร์โบราณนะครับหรือในส่วนของหัตถศาสตร์นะครับหรือหัตถลักษณ์นะครับซึ่งสัญลักษณ์วันนี้นะครับที่ทุกคนได้เห็นนะครับก็จะ ผมก็จะขอยกตัวอย่างในส่วนของสัญลักษณ์นะครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์ที่ดีสัญลักษณ์หนึ่งนะครับที่ ขึ้นนะครับตรงเนินไหนเนี่ยถือว่าดีนะครับ ซึ่งก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับที่เป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับบนเนินต่างๆสี่เหลี่ยมที่เกิดขึ้นบนเนิน พฤหัสนะครับหรือใต้นิ้วชี้นะครับสี่เหลี่ยมที่เกิดขึ้นนะครับใต้นิ้วกลางนะครับหรือเนิน เสา สี่เหลี่ยมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับใต้นิ้วนางหรือเนินอาทิตย์ สี่เหลี่ยมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับตรงบริเวณใต้นิ้วก้อยหรือเนินพุธนะครับ ทีนี้ก็มาไล่แต่ละเนินนะครับเนินแรกนะครับ ใครมีลักษณะสี่เหลี่ยมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับบน เนินพฤหัสนะครับตามตำราก็บอกว่าจะมีบ้านนะครับ เป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็มีลักษณะนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุ้มภัยนะครับหรือมีหลักฐานที่มั่นคงนะครับบางตำราก็บอกว่าสัญลักษณ์นี้นะครับสี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นเหมือนพื้นที่บ้านนะครับหรือเป็นลักษณะเหมือน ลักษณะที่ดินนะครับที่ไร่นานะครับไร่สวนนะครับ หรือมีคนที่จะ นำในส่วนของ เรื่องของที่ดินหรือทรัพย์สินนี้มาให้เรานะครับหรือเป็นคล้ายๆกับที่มรดกนะครับอีกนัยยะหนึ่งนะครับ ส่วนลักษณะที่สองนะครับเป็นสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะครับ ที่เนินเสานะครับตามตำรานะครับก็บอกว่าเนินเสาจะเกี่ยวกับเรื่องของการงานเลยนะครับอันนี้ ในส่วนของตามตำรับตำรานะครับซึ่งลักษณะใครมีเขาบอกว่าหนึ่งนะครับจะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะครับลักษณะข้อที่หนึ่งข้อที่สองนะครับ ถ้าเราทำงานอยู่เนี่ย อันนี้รับประกันนะครับไม่ตกงานนะครับลักษณะสี่เหลี่ยมที่เนินเสานะครับสามนะครับจะไม่ถูกไล่ออกนะครับย้ำเตือนอีกทีหนึ่งนะครับ ข้อที่สี่นะครับจะไม่ถูกนะครับ ไม่ถูกที่จะไล่ออกหรือเสียบตำแหน่งนะครับใดๆทั้งสิ้นนะครับ หรือนะครับอีกนัยยะหนึ่งเขาบอกว่าจะมีความก้าวหน้านะครับก้าวหน้าเรื่องของการงานนี่แหละ หรือจะประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับเรื่องของการงาน หรือสรุปนะครับเขาก็จะบอกว่าการงานการเงินนะครับมีความมั่นคงนะครับมีหลักฐานหลักทรัพย์นะครับ ต่อมานะครับเป็นสี่เหลี่ยมที่เนิน อาทิตย์นะครับ เนินอาทิตย์ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงนะครับ อันนี้เขาบอกว่าจะได้รับการนะครับ ปกป้องนะครับ เรื่องของเกียรติยศชื่อเสียงนะครับอันนี้ปกป้องก็คือมีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมเนี่ยนะ สองก็คือถ้ามีคดีความ ก็จะเป็น ฝ่ายที่ชนะคดีนะครับสามก็คือ จะไม่เสียเงินเสียทองนะครับลักษณะ นี้นะครับ ข้อที่สี่นะครับสัญลักษณ์ที่สี่นะครับ ก็จะเกิดในส่วนของเนินพุธเนินแห่งเรื่องของธุรกิจนะครับ เขาบอกว่าการคุ้มครองนะครับ จะมีเรื่องของการคุ้มครองคุ้มภัยนะครับ หรือคุ้มครองเรื่องของการทำธุรกิจนะครับข้อที่หนึ่งข้อที่สองเขาบอกว่าการเงินนะครับจะไม่เสียนะครับไม่เสียหายนะครับ ข้อสามนะครับจะประสบผลสำเร็จเรื่องของการทำธุรกิจนะครับ ข้อที่สี่นะครับมีปัญหาด้าน ถ้ามีปัญหานะครับก็จะมีการแก้ไขปัญหานะครับ ได้อย่างดีนะครับ เรื่องปัญหาที่เกิดอาจจะมีการแก้ไขได้อย่างดีนะครับ เรื่องของปัญหาทางด้านการเงิน อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ดีๆนะครับที่อยู่ในส่วนของเนินต่างๆนะครับ ในลายมือของเรานะครับ ก็จะมีในส่วนของเนินพฤหัส เนินเสาร์นะครับ มีในส่วนของเนินอาทิตย์นะครับ แล้วก็เนินพุธ ลองเช็คดูนะครับว่าใครมีตรงบริเวณเนินไหนบ้าง ถ้ามีก็สามารถที่จะพยากรณ์นะครับ ตามคำพยากรณ์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ